เหินเหิน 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 เหินเหินดูหน้าเหินเหินกัน เหินเหินดูหน้าเหินเหินเลยแล้ว เหินเหิน เหม็นไหม เหม็นปลาร้าไหม
เหม็น
เหม็นไหม
ไปหาเจเจน
เหม็นหรือหอม หอมไหมหอมปลาร้าไหม หอมปลาร้าไหมเหินเหิน
ไม่หอม
เหินเหิน ไม่หอม
มาอยู่ในเย็น อยู่ในเย็นได้
ทำไมไม่ชอบไปโรงเรียน
อยู่ในเย็น
อยู่โรงเรียนมีสระว่ายน้ำใหญ่ๆด้วยนะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
มีเพื่อนเยอะแยะเลยนะ
ไม่ ไม่
ทำไมมีของเล่นเยอะด้วย
ไม่ไม่
ทำไมไม่ล่ะ หืมทำไมไม่เอา จะอยู่ทำไมบ้านน่ะ
ไม่ไม่อยากอยู่กับบ้านได้
ทำไมอยู่กับบ้านล่ะ
มารับแต่ไปวันนี้นะพี่จ้าไปวันนี้
รับพี่พอดก่อน
ไม่ไม่ไม่
อย่าอย่าเยอะเหิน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  เหิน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 
ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่
ไม่ชอบเหินเหินแล้วเหรอ ฮะ อ้าวไม่ชอบเหินเหินแล้วมันจะเป็นอะไร หันหันเหรอ
ไม่เอา
เอาอะไรปิปิ
ไม่เอา
เอาอะไร ปุงปิ้ง
ไม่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 
เอาอะไรล่ะเอาอะไร